สบายดีพี่น้อง หลังจากห่างหายหลายมื้อ บ่ได้ไปทางใดดอก ไปหาเลาะท่งเลาะท่าคือเก่า ไปหานั่งเฝ้าเอาเฟืองพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> ไปหมาย ไปหมาย ไปหมายไว้ <laughs> นี่แม่นทีมงานปั่นข้าวของอาจารย์ไอ้เนาะ ทีมงานปั่นข้าวอาจารย์ไอ้ โอ้ย พู้น ว่องไวทันใจเด้อ บริการ อาจารย์ไอ้บริการเพิ่นว่า ว่องไวทันใจเพิ่นว่า ความแฮงบ่ได้เว้าพู้น ปุ๊ดออกพี่น้องเอ้ย ปั่นข้าว ปั่นข้าว ปั่นข้าวมื้อนี้ ปั่นข้าวเด้อ โอ้ ทีมงานอาจารย์ไอ้พู้น เฟืองเบ้ย บักใหญ่ๆ บาดนี่